ไอ้ฟาร์มอย่าจับ
เฮ้ยไม่จับเลยจับหลังก้าอยู่
หรือว่า เฮ้ย
อะไร
ไอ้ก้าไอ้ก้า
จะรีบไปไหน
เฮ้ยไอ้ก้าฟาร์มโว้ยทิ้งกันอีกแล้วอ่ะ
ฉันก็ขนลุกเหมือนกันตั้นเฮ้ยอย่าทักดิวะ
อ่ะทุกคนลืมตาขึ้นมาได้
เฮ้ย
อะไรตันเฮ้ย
ไหนรุดวะ เห็นบอก จะมาบอกวิธีขอขมาไอ้มาวิน
เฮ้ยเฮ้ยเรื่องไอ้มาวินดิ
ฉันว่าแกต้องแต่งหน้าเป็นผีก่อน เกือบไปแล้วไหมล่ะ
เออจริงด้วยว่ะฉันล้างหน้าไปแล้วอะ
คอนาย
เดี๋ยวฉันหักคอพวกแกสามคนแน่ถ้าพวกนายยังไม่มาขอขมาอีกอะ
ใจหมดรุด
ฉันต้องใส่ชุดนี้จริงๆเหรอวะ
ก็เออดิเรามารำขอขมาก็ต้องใส่ชุดนี้ดิ
พวกเรามาตรงนั้นใช่ป่าวะ
ใช่ใช่
ไปตามเลยฟัง
อะไร
อะไรอีกอะ
ไหนมาวินเดินผ่านเมื่อกี้ จะบ้าเหรอ
อะไร
เราดูข้างหลังเองสิ
หรือว่ามาวินไม่ได้ชอบชุดไทยอ่ะ
เฮ้ย งั้นพวกนายรำไทยเก๊กดูไหม
อะไรวะ ทำไมฉันต้องใส่ชุดนี้คนเดียววะ
ก็มันมีแค่ชุดเดียวไงทำไงได้อีกอย่างนายก็ทำมาวินก่อน
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ก้าเฮ้ยเฮ้ยไอ้ก้าไอ้ความเฮ้ย เฮ้ย ไอ้มาวิน อย่ามาตอนนี้นะเว้ย ลำไทยเก๊ก ลำไงวะวิธีอะไรของมุ่งกับรุดเนี่ย มีด้วยเหรอวะ ลำขอขมาลำไทยเก๊กลำยังไงวะ โอ้ยโอเคโอเคโอเคลำแล้วลำแล้วลำแล้ว ทำไมต้องทำอะไรอย่างนี้ด้วยวะ ไม่ขนลุกวะ
โง่จริงๆใกล้ขนาดนี้ก็ยังดูไม่ออกว่าเป็นคน
นี่มานี่เลยไอ้พวกนี้สามคนอ่ะ
จะพาไปไหนอีกอะวิธีอะไรไม่รู้ โดนหลอกจะตายเลยเนี่ย
ที่โดนหลอกอ่ะก็เพราะพวกนายไม่จริงใจไง
ถ้าทำด้วยความตั้งใจอ่ะมาวินไม่ได้มาหลอกตั้งแต่แรกหรอก
แล้วไหนวิธีต่อไปอ่ะ
ก็นี่ไง ต้นไม้ต้นไม้เนี่ยพวกนายต้องกรวดน้ำให้มาวิน
มามากวดน้ำกันโห ขวดน้ำให้มาซะใหญ่เลย
เออประเด็นคือพวกเราเพิ่งสังเกตด้วยนะ
เออก้าจับเราไว้ ฟาร์มจับก้า เฮ้ย
เร็วดิ
อะไรนะ ไอ้ก้า ว่าตามฉันนะแล้วก็หลับตาตั้งสมาธิด้วยคิดนะใช่ไหมฟาร์ม
โอเค
มาวินอย่ามาหลอกพวกฉันเลยฉันขอโทษอโหสิกรรมให้ฉันเถอะ
มาวินจังหวะนี้แหละไปเลย พวกนี้หลอนแน่เลย
ฉันละสนุกเชียว
ตั้นน้ำหมดยังวะทำไมเยอะจัง
ก็น้ำขวดใหญ่สักขนาดนี้ โหยจะกวดหมดก็บ้าละ
เออหลับตาเถอะนะหลับตา
ต่อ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 พูดตามสิ มาวิน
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 อย่าได้มาหลอกมาหลอน
อย่าได้มาหลอกมาหลอน
พวกเราเลย
พวกเราเลย
มาวิน
มาวิน
เฮ้ยไอ้ก้าอย่าจับขวดดิ
จับอะไรเราจับหลังนายอยู่
ไอ้ฟาร์มอย่าจับ
เฮ้ยไม่จับเลยจับหลังก้าอยู่
ถือว่า เฮ้ย
อะไร
ไอ้ก้าไอ้ก้า
เก่งมากมาวิน เริ่มสะใจแล้วแต่ยังสะใจไม่พอ
ใช่ฉันว่ามันต้องโดนหนักกว่านี้
แล้วแกมีแผนอะไรอีกไหม
มีแน่นอน
ตันในนำมาทำไมที่หลังโรงเรียนน้าก็รู้อยู่ว่าน่ากลัว
ก็มันไม่มีที่ไปแล้วอะ
โอ้ยมีที่อื่นตั้งเยอะแยะทำไมไม่พาไปล่ะ
ก็มันไม่อยู่ทางนี้แล้วอะทำไงวะ
ก็วิ่งไปต่อดิ
ไปไปกันเถอะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ฉันว่านะ หลังโรงเรียนมันหลอนยังไงก็หลอนอย่างนั้นเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ ตัน
เฮ้ยมา
เขาบอกว่าถ้าหมาหอนอะแสดงว่าหมาเห็นผี
เฮ้ย
จริงด้วยแสดงว่าผีมาวินก็อยู่ใกล้ๆเราด้วยนี่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนหยุดฉันมีของดีนี่
โอ้
ฉันมีพระทุกคนอยู่ใกล้ฉันไว้นะ กอบมือไว้ตราบใดที่ฉันมีผ้า พวกนายไม่ต้องกลัวนะ นี่เห็นปะเสียงหมาหายไปละ
เออจริงด้วย โล่งอกอย่างน้อยก็มีพระ เออใช่ หวังว่าจะไม่มีผีนะ ไป หมาหอนอีกแล้ว ตันไหนบอกว่าถ้าใส่ผ้าหมาจะไม่หอนไง เออใช่เดินแค่ก้าวเดียวหมาก็หอนแล้ว
เฮ้ยยังรีบเดินดิวะ
จะรีบไปไหน
เฮ้ยไอ้กายฟาร์มโว้ยทิ้งกันอีกแล้วอ่ะ มาวิน โถ่ พาไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ มาวินปล่อย มาวินไป ไป ไป บอกให้ปล่อยไงเฮ้ย เฮ้ย
อะไรกันอีกอะพรุ่งนี้
มาวินมาหลอกอะดิโหฉันอุตส่าห์มีพระไม่ได้ใช้วิธีของเธอแท้ๆยังโดนหลอกอ่ะ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าต้องใช้ความจริงใจ
แล้วพวกเราไม่จริงใจตรงไหนวะ เออพวกเราก็ทำทุกวิธีทางขอโทษก็พูดแล้ว
จริงนายจะให้ฉันทำวิธีไหนอีกอะ
ฉันว่าวิธีสุดท้ายก็แล้วกันเนาะ วิธีแผ่เมตตาฉันว่าวิธีนี้ก็น่าจะจบ
ใช่งั้นตามพวกเรามา
เอายืนอยู่ทำไมนั่งลง
มา
อ่ะนั่งลงแล้วก็ทำให้จิตใจสงบและหลับตา
ทุกคนหลับตาคิดถึงมาวิน แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับมาวินด้วยนะ
ขนลุกว่ะ
ฉันก็ขนลุกเหมือนกันตั้นเฮ้ยอย่าทักดิวะ
อ่ะทุกคนลืมตาขึ้นมาได้
เฮ้ย
อะไรตันเฮ้ย
เฮ้ ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ผักบุ้งมาวิน
มาวิน
มาวิน
ไหนฉันไม่เห็น
ก็นั่งอยู่ข้างหลังนั่นไง
ก็นี่ไง
ไหนไม่เห็นจะมีเลย
นั่น
รุนนายเห็นหรือเปล่า
เห็นอะไร
มาวินอะ
ไหนไม่เห็นมีเลยออสการ์เพอเจอร์หรือเปล่า
เฮ้ย
ไป ไปกันแล้วไป ไป
ผมมีไปแล้ว
วิ่งไปแล้ว เก่งมาก
ฉันเสียใจมากเลยอะแก
พวกนี้กลัวใหญ่เลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ ทำไมรุ่นกับผักบุ้งไม่กลัวมาวินเลยอะ เฮ้ยคนหลบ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  อะไรวะเนี่ย ตามพวกมันไปดิ
เห็นไหมวิธีนี้ได้ผล
นี่ ฉันรู้หมดแล้วนะ พวกนายอ่ะจงใจแกล้งฉันใช่ปะ
นี่ถ้าไม่แกล้งอะนะพวกนายสามคนจะสำนึกไหมฉันจะบอกความจริงอะไรให้นะ มาวินอะยังไม่ตายแต่เกือบตายถ้าฉันไม่ได้ช่วยเอาไว้อะ มาวิน แก มาวินเป็นไรอ่ะ
มาวิน
หรือว่า
มาวิน
หรือว่ามาวินจะ มามาวินไม่หายใจอ่ะ ผีเหรอ
มาวินยังไม่ตาย
ใช่ที่พวกนายเห็นอ่ะก็คือคนไม่ใช่ผี
แล้วทำไมต้องมาแกล้งด้วยวะบอกเลยยังไงก็ได้ไม่ต้องใช้วิธีอะไรแบบนี้หลอกกันเลย
ถ้าพวกฉันไม่ใช่วิธีนี้น่ะพวกนายก็ไม่สำนึกหรอกนี่ลองคิดดูนะกับการที่แกล้งเพื่อนแบบนี้จนเกือบตายแค่ฉันใช้วิธีแกล้งแค่นี้อ่ะมันยังน้อยไปนะ
มันก็เป็นเรื่องจริงนะตั้นที่เราแกล้งมาวินเยอะเกินไปอ่ะ จริงว่ะตั้นวิธีของรุดอ่ะยังเบากว่าที่เราแกล้งมาวินอีกนะ
ทีนี้ก็รู้แล้วยังว่าการโดนแกล้งอ่ะมันรู้สึกยังไง
เออ ฉันผิดเองแหละมาวินฉันขอโทษนะ
ทีหลังอ่ะถ้าจะทำอะไรก็ให้คิดก่อนทำก็แล้วกัน ไม่ใช่จะใส่อารมณ์จนเพื่อนถึงแก่ชีวิตขึ้นมาและใครจะรับผิดชอบ
อืมฉันขอโทษนะมาวิน
ฉันด้วย ฉันก็ด้วย
อืมไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าพวกนายสำนึกผิดจริงๆอ่ะฉันก็โอเค
เออทุกคนนี่มันก็มืดแล้วอ่ะพวกเรากลับบ้านกันดีกว่าไหม
อืมอืมฉันก็ว่างั้นอ่ะไปกลับบ้านกัน
ไป
บ๊ายบายไว้เจอกัน
บ๊ายบายเจอกัน
ศึกนี้ไม่จบง่ายหรอกเว้ย
กับการที่พวกนายแกล้งเพื่อนจนเพื่อนเกือบตายอ่ะนี่พวกฉันแค่แกล้งวิธีนี้นะอันนี้คือเบาสุดแล้ว ไม่ไหวอันนี้ความในใจ
อันนี้เหมือนชีวิตจริงชีวิตจริงชีวิตจริงแกพูดเหมือนชีวิตจริงอ่ะเลยไม่กลัวจริงอ่ะเนี่ย
ก็แสดงแบบอันนี้ไงธรรมชาติกับการที่แกล้งเพื่อนแบบนี้จนเกือบตาย แค่พวกฉันอ่ะ
แค่ฉัน
อะไรล่ะ